สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนรับ GIL by GUILDED ซึ่งอันนี้คือมันแก้ไขมาแล้วนะ ตอนแรกอะผมรับไม่ได้เพราะว่าเกิดอะไรไม่รู้ ก่อนอื่นเลยท่านผู้ชมนั้นโหลดไอ้นี่โปรแกรม กิลมาก่อน ซึ่งให้เข้า link ใต้ล่างผมมานะ หรือจะพิมพ์ว่า www.guild.com ก็ได้ ให้เราทำการกดตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งเป็นวิธีเดียวกับโทรศัพท์เลยนะ อันนี้จะโหลดใน Windows นะครับ ในคอมอ่ะ ส่วนในโทรศัพท์จะโหลดได้ที่ Play Store นะครับ ของผมโหลดใน Windows นะ ก็กดดาวน์โหลดไปเลยนะฮะ โอเค เมื่อเราทำการกดดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ย ให้ท่านผู้ชมนั้นใส่ชื่อมาเลยนะครับ ใส่ชื่ออะไรก็ได้นะ หลังจากนั้นก็ทำการใส่อีเมลด้านล่างนะ เมื่อใส่เสร็จแล้วเนี่ย เราก็มาใส่ password ต่อนะครับ หลังจากนั้นก็กดapply ไปเลย มันจะเด้งมาหน้านี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมนั้นใส่ชื่ออะไรก็ได้นะ ใส่ชื่อเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็ให้ทำการกด continue ไปเลย เพราะว่าอันเนี้ยมันไม่จำเป็นต้องใส่รูปภาพก็ได้ พอเรากดแล้วเนี่ย เราต้องเลือกเกม Roblox นะครับ มันจะมีให้เราเลือกเกมนะ ให้เราเลือก Roblox รับประกันเลยนะครับ ว่ามันจะไม่โกงนะ เพราะว่า Roblox เป็นคนซื้อนะ หลังจากนั้นเนี่ยให้เรากดเลือกนี่เลยอันแรก แล้วก็กดต่อไป กดต่อไปเลย หลังจากนั้นเนี่ยเราก็รอนะครับ อันนี้ให้เราทำการกด skip ไปเลย โอเค กด let's go ไปเลย หลังจากเราเข้ามาในหน้านี้แล้วให้ท่านผู้ชมกดตรงฟันเฟืองนะฮะ อยู่ด้านล่าง กด setting หลังจากนั้นให้ไปตรง connection หรืออะไรนั่นแหละ แล้วก็กด add นะครับ เฉพาะ Roblox นะ เมื่อเราทำการ add เนี่ย มันจะให้เราใส่รหัส account แล้วนะ เมื่อเราใส่รหัส account เสร็จแล้วให้เรากดตรงคำว่า get access คือเลื่อนลงมา โอเคนะครับ ก็จบแล้วนะ สมัครเสร็จเนี่ยให้เรากดกากบาท หลังจากนั้นก็มันจะมีข้อความเด้งอยู่ตรงนี้ให้เรากดเนี่ยนะครับ มันจะมีโค้ดให้เราอยู่นะครับ อยู่ด้านล่างเลย หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เราคัดลอกโค้ดมานะครับ เมื่อเราคัดลอกโค้ดเสร็จแล้วก็ให้เข้า link ไอ้นั่นแหละที่มันแถมอ่ะ แล้วเราก็เอาโค้ดเนี่ยมาใส่เลย เมื่อเราใส่เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้ไอตัว bundle มานะ ซึ่งมันไม่ใช่ของฟรีนะ มันเป็นเท่มาก มันเป็นแบบอาร์โทเนาะ ก็รับง่ายมากๆเลยนะครับ นี่เนาะ ก็วิธีการรับก็มีเพียงเท่านี้ละครับ ชอบนี้ฝากกดไลค์แชร์กดตามด้วย อย่าลืมซื้อเสื้อเข้ากลุ่ม Discord ติดตามแฟนเพจแล้วก็สิ่งนี้ด้วย ก็สำหรับนี้ลาไปเพียงเท่านี้ละครับ สวัสดีครับในคลิปหน้านะครับ บาย ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ